เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ CAT ORDER ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะท่านผู้ชมอยู่ในเกม Ragnarok Tactics 2 นะฮะก็วันนี้ฮะวันที่ ยี่สิบแปด เดือน เก้า นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะผมขอแบบชิวๆแล้วกันนะขอทำตัวแบบชิวๆสักนิดนึงฮะแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ไปตีแคนนะฮะเดี๋ยวขอเดี๋ยวหลังจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปตีแคนแน่นอนนะสำหรับวันนี้ฮะผมขอมาทำเอ่อยังไงล่ะพฤติกรรมละลายดวงอ่าขอเรียกว่าพฤติกรรมละลายดวงฮะคือตามเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าพรุ่งนี้ตู้ใหม่โคโคโรจะเข้าในเกม Princess Connect Connect Redise นะฮะเป็นตู้โคโคโรนะฮะเป็นตู้ใหม่เนาะซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเรามาเปิดกาชาเกมอื่นหรือว่าใช้ดวงเกมอื่นแล้วมันเกลือเนี่ยมันน่าจะส่งผลดีต่อเรามากเลยนะเออลองคิดดูเออท่านผู้ชมลองคิดดูผมก็เลยแบบอ่ะปิ๊งไอเดียขึ้นมาไอเดียหนึ่งตอนเนี้ยผมมีทางด้านของไม้ธรรมดาอยู่เนี่ยยี่สิบสี่ไม้นะฮะคือเกมเนี้ยมันจะการันตีพอดีเลยนะฮะผมมียี่สิบสี่ครั้งผมจะการันตีได้หนึ่งครั้งคือเกมเนี้ยมันจะการันตีอยู่ที่สามสิบนะฮะสามสิบก็คือว่าเปิดสามสิบโลคือการันตีแน่นอนโลที่สามสิบนะฮะซึ่งผมคิดว่าเนี่ยผมไม่อยากการันตีว่ะผมอยากให้มันออกเกลือทั้งหมดเลยฮะเกลือทั้งหมดเลยนะเอาแบบแบบเก้าเทาหนึ่งทองก็ได้อะอยากเห็นนะอยากละลายอยากละลายดวงในเกมเกมนี้นะฮะยังไงก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจผมนะ <laughs> ผมมาทำเพื่ออะไรผมยังไม่เข้าใจเลยกันแต่ว่าผมคิดว่าผมละลายดวงเกมนี้นะฮะว่าเพื่อที่จะเก็บละลายดวงเกมนี้แล้วก็ไปทุ่มดวงใส่ Princess Connect Redise ในวันพรุ่งนี้นะฮะยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากติดตามด้วยนะฮะเจอกันแน่นอนครับกาชาพาเกลือพรุ่งนี้ฮะยังไงก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะฮะเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าเนาะวันนี้อาจจะจบง่ายหน่อยนะฮะอาจจะจบง่ายหน่อยอาจจะสั้นนิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยจริงๆวันนี้ขอชิวๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าอยากรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเยี่ยงไรนะฮะไปพูดมาเยอะละลุยกันเลยดีกว่าตู้ที่ผมจะเปิดนะฮะเป็นทางด้านตู้ของอ่านี่อ่ะตู้ตู้อะไรเอ่ยตู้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  เอส เอส นะฮะขอเป็นออกรอดแล้วกันเนาะอยากให้ออกออกรอดแต่ไม่อยากให้ออกอะไรเลยอุ้ยพูดอะไรของผมเนี่ย <laughs> ไม่อยากให้ออกอะไรเลยฮะขอเป็นเก้าเทาหนึ่งทองนะฮะถ้าเกิดผู้ชมท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม Let's go เพียงขอให้ออกแต่ใบกากๆด้วยเถอะครับสาธุขอกากๆเลยขอแบบเก้าเทาหนึ่งทองขอตำนานหนึ่งทีคลิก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 ป้าบ R A S A S A A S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  เออ เฮ้ยมันไม่ได้แบบขอเอล้วนเลยไหมฮะ มันมันรู้สึกว่ามันไม่จุใจขอตำนานสักหนึ่งทีเถอะ ไม่ต้องออกตัวไหนเลยก็ได้ขอตำนานหนึ่งทีนะ Ragnarok Tactics ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย มีจริงปะ ละลายพฤติกรรม <laughs> ไม่ใช่ละลายพฤติกรรมละลายเพชรคลิก ละลายฮะ ผมเชื่อว่าผมทำอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ผมจะ เปิดแค่สิบโลผมก็ออกครับผมว่า <laughs> คิดเป็นนั่นคลิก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 ไม่หวังฮะเปิดแบบไม่หวังแน่นอนขอเก้าเท่าหนึ่งทองจาโพ เอ็ดไป โชฮี เดวิลิงส์ โพลิงส์ บันกันดา โกลดิน โกลดิน โบชี โบชี ดบี อู้ อีกสี่ใบ คือมันจะการันตีใบที่สามใช่ไหม เราเหลือสี่ครั้งมันจะการันตีเอสให้เราหนึ่งตัวใช่ไหมฮะท่านผู้ชมทีเนี้ยเรามีอยู่สี่ใบเหลืออยู่สี่ใบแล้วเราเหลืออยู่สี่ไม้อ่าเราเหลืออยู่สี่ไม้ ไม้ที่สี่มันจะการันตีงั้นอีกสามไม้ขอให้เป็นใบกากๆทั้งหมดเลย กดข้ามไป สวย กดข้ามไป สวย กดข้ามไป สวย อ่าละทีนี้ นะฮะอีกหนึ่งใบ อีกหนึ่งไม้ฮะมันจะการันตี ดูซิมันจะหลุดเลทให้ผมไหมอยากเห็นว่ะ มีจริงไหมฮะท้าทายฮะท้าทายไฮออกออกเนี่ยออกหลอดไม่ออกหรอกแต่ขอออกหลุดเลทไปเลยพุ่งพุ่งไปเลยฮะพุ่งไปให้สุด ขอดู แคลก พุ่งไปเลย ขอหลุดเลทอะไรก็ได้เจ็บๆขอแบบเจ็บๆขอคลิปนี้แบบเจ็บๆให้ท่านผู้ชมได้แบบ <laughs> ละลายดวงละลายพฤติกรรม ฮันนา
Oh my god! Wow!
โซฮีนี่มันบอสตรงไหนวะเนี่ยถามจริง <gasps> รู้สึกเศร้า แต่เรามีอยู่พันห้าวะ พันห้าเหรอ คลิปนี้มันจะจบเร็วไป เราต้องไปต่อ เราต้องไปต่อ ไปต่อ กดไปต่อสามร้อยก็เอา กดข้ามไป สวยมีอีกไหม ขอเกลืออีกขอเกลืออีก เออหมายตัวไป ขออีกขออีก อืมอ่ะ เออ เอ่อ what เฮ้ย เฮ้ย มาทำไม คุณจะเข้ามาในรหัสผมทำไม Oh no <laughs> โอ้ย เดี๋ยวจะเข้ามาอีกเหรอ ไม่เอา ขอแบบเกลือๆ โอ้โห เมื่อกี้ หมดละ ท่านผู้ชมหมดละ หมดละ จบละ มันจบละ เสือกได้ตัวทอง โอ้ ขออภัยในคำหยาบด้วยฮะ อะไรวะเนี่ย ขอแบบจุกๆ เออ ขอมาอีกตัว ขอมาอีกตัวนึง ขอมาอีกตัวนึง ขอมาอีก มาอีก ขอเกลืออีก เกลืออีก เออ ขอเกลืออีกทีนึง สุดท้ายละ สุดท้ายละ อีกทีนึง เออ นั่นแหละ เอาให้สุดนะฮะ เอาให้สุด เหมือนคลิปนี้จะไม่ค่อยมีอะไรนะ <laughs> สุดท้ายก็หมดตูด <laughs> โอ้ย อะไรวะเนี่ย เออ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ พอใจฮะ วันนี้ พอใจจริง มีอะไรให้เปิดอีกไหม มา มีเกมไหนเปิดอีก อ่า มีอันที่เปิด อันไหนนะ มีอะไรให้เราเปิดอีกไหม ขอแบบเกลือๆเลย ขอแบบเกลือๆเลย นะฮะ น่าจะหมดแล้ว โอเค หมดฮะ หมดทุกอย่าง หมดเกลี้ยง นะฮะ ไม้ก็หมด ไม้หมด เพชรหมด <laughs> ก็โอเคฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากฮะที่เข้ามารับชมนะฮะ คือท่านผู้ชมบางท่านอาจจะงงนะว่าพี่ทำเพื่ออะไรนะฮะ เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้นะฮะ คอยดูพรุ่งนี้นะฮะ ติดตามไลฟ์พรุ่งนี้แน่นอนนะ มาแน่ๆฮะ วันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วย ผมอยากแค่ อยากมาระบาย ระบายฮะ ระบาย <laughs> คือไม่ได้เปิดมานานฮะ ยังไงพรุ่งนี้เจอกันนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่แล้วนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับผม บายจ้า
The thought of carrying coffins. The thought of carrying coffins. The thought of carrying coffins.